มีแต่ปลาดุกมั้เนาะปลาดุกปลาดุกโอตโกนออตโอ้เอไหมฮะเบี๊ยตูเนาะเกาิบตูาโอ้โกนเดียวนี่ได้เกาตูซิตูไปเนาะก่อนเขายัดเขาหูมันนี่เลย เฮตูแล้วก็มันหยาดคนตึกแหโกนโกนป่าเฮนํากระปุนงันดองขืนว่าเจโตปบนัล่นยไเลยโะไรเน่าัวยงนี้โกนหนึ่งองคนนึแก่ What an